สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในกลุ่ม C โดยเป็นการแข่งขันในนัดที่ 3 ระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเวียดนาม โดยในการแข่งขันนัดแรกของทั้ง2ทีมนะครับทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์มาด้วยสกอร์ 3-1 ในส่วนของทีมชาติเวียดนามสามารถชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปด้วยสกอร์ 7-0 สำหรับผลการแข่งขันนะครับทีมชาติเวียดนามซึ่งประกอบไปด้วยผู้เล่นส่วนใหญ่จากชุด U21 สามารถเอาชนะทีมชาติไทยซึ่งผู้เล่นส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นในชุด U19 นะครับไปด้วยสกอร์ 1-0 จากการยิงฟรีคิกของเหงียนตรุงทานในนาทีที่ 29ซึ่งผลการแข่งขันนัดดังกล่าวนะครับทางสื่อของเวียดนามอย่าง VN Express ก็ได้มีการรายงานผลการแข่งขันในนัดนี้เช่นกัน เดี๋ยวเราไปลองฟังกันนะครับว่าชาวเวียดนามจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับผลการแข่งขันในนัดนี้กันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์พอสมควรนะครับนอกเหนือจากการที่แฟนบอลได้เข้ามาชื่นชมต่อชัยชนะแล้วนะครับแฟนบอลส่วนหนึ่งยังได้มีการตำหนิถึงการเล่นแบบถ่วงเวลาของทีมชาติเวียดนามในชุดนี้นะครับ แล้วก็แฟนบอลเวียดนามบางส่วนต่างก็ชื่นชมผู้เล่นของทีมชาติไทยนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีอายุน้อยแต่ว่าก็โชว์ผลงานได้ดี โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามท่านแรกกันได้เลย โดยชาวเวียดนามท่านแรกเขาบอกว่า นี่ถือว่าเป็นโชคดีโดยทีมที่ต้องใช้กำลังเสริม 6 คนและรวมถึงที่เวียดนามไม่มีเวลาซ้อมทีมกันชัยชนะครั้งนี้ไม่ธรรมดา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือปาฏิหาริย์ในยามยากหวังว่าพวกคุณจะสามารถรักษาความสามารถของคุณไว้ทดแทนรุ่นพี่ได้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า เวียดนาม U21 ถูกไทย U19 บังคับให้ลงสนามโชคดีแล้วที่ไม่เสียประตู มาต่อกันที่คอมเมนต์ชาวเวียดนามท่านต่อไปนะครับท่านนี้เขาบอกว่า ไฮไลท์ของนัดนี้ก็คือผู้เล่นเวียดนามนอนในสนามมากเกินไปซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่พวกเขาถูกดึงเข้ามาร่วมทีมอย่างรวดเร็วโดยไม่ได้เตรียมตัวพวกเขาจึงตามจังหวะเกมไม่ทันปลอขอไว้อาลัยราชาแห่งอาเซียนอีอีอี มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวเวียดนามท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่าดีใจที่ชนะไทยและชนะจีน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือทีมชุดที่ 3 ของเวียดนามนักเตะ6คนเพิ่งมาถึงเมื่อบ่ายวันนี้แต่ว่าก็ยังคว้าแชมป์กับทีมที่แข็งแกร่งที่สุดและมั่นใจที่สุดของไทย U23 เอาไว้ได้ เรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับสืบเนื่องมาจากมีแฟนบอลเวียดนามหลายคนนะครับที่ได้มาพูดถึงทีมชาติเวียดนามว่าเอาชนะทีมชาติไทยชุด U19 ได้แค่นี้เองหรืออะไรประมาณนี้นะครับ โดยชาวเวียดนามท่านนี้ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า หลายๆคนวิจารณ์ทีมเวียดนามมากเกินไปหรือเปล่าแม้ว่าจะประสบปัญหาในเรื่องของนักเตะเวียดนามก็สามารถชนะ เราจำเป็นต้องเล่นแบบนี้เพื่อซื้อเวลาเพราะว่านักเตะนั้นเหนื่อยมากและนักเตะไทยก็เล่นหนักเช่นกัน สถานการณ์แบบนี้เราต้องแพ้ไทยเพื่อเอาใจพวกคุณใช่ไหม ไทยชุด U19 มาเล่นก็เป็นสิทธิ์ของพวกเขาแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีใครสามารถเอาชนะพวกเขาได้ทำไมพวกคุณต้องประชดประชันว่าชนะ U19 พวกคุณต้องการอะไรกับสิ่งนี้ ครับผมคอมเมนต์จากชาวเวียดนามในลักษณะนี้ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนะครับ โอเคครับเรามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปโดยชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือความสำเร็จของการสร้างเยาวชนมาหลายปีสุขสันต์ฟุตบอลเวียดนาม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า พวกคุณเล่นกันได้ดีและยิ่งกว่านั้นการชนะประเทศไทยก็ทำให้ผมมีความสุขมาก ขอบคุณพวกคุณทุกคนภูมิใจในเวียดนาม มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า แม้ว่าจะชนะแต่ก็ถือว่าเล่นกันได้ไม่ดีการนอนกลางสนามแบบนั้นเป็นความสามารถพิเศษของพวกเราไปแล้ว มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ หวังว่าทีมสตาฟโค้ชจะถ่ายทอดเรื่องของฟุตบอลโดยไม่ต้องมีลูกเล่นกลโกงและการเตะสูง กัปตันทีมของพวกเรานั้นเล่นแรงมากเกือบจะโดนใบแดงแล้วและรวมถึงการปะทะกันหลังจากนั้นนี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม U23 ถึงแม้จะติดโควิดแต่ก็ชนะ1-0 สปิริตของเวียดนามนั้นยอดเยี่ยมมาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าทีมชาติไทยอายุน้อยกว่าแต่ตัวใหญ่และมีความคล่องตัวแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้แต่ว่าก็เหนือกว่าเวียดนามในเรื่องของวุฒิภาวะและความแข็งแกร่งของร่างกาย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับชาวเวียดนามท่านนี้เขาบอกว่าการแข่งขันในครั้งนี้ทีมส่วนใหญ่จะเน้นการเรียนรู้ซึ่งส่วนใหญ่เอาทีม U21 มาเพื่อเป้าหมายหลักก็คือ4เกมในปลายปีนี้ สงสารเด็กๆเพราะว่าโรคระบาดที่ต้องเข้ามาร่วมทีมในวันนี้30 นาทีท้ายนั่นมันน่าเบื่อจริงๆโดยเฉพาะผู้รักษาประตูทัศนคติของเขามันแย่มาก มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า โชคจะไม่มาหาผู้ที่ไม่พยายามดังนั้นพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะในนัดนี้แล้ว เราเสียผู้เล่นครึ่งทีมไปเพราะว่าโควิดขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและมีชัยชนะ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า หัวใจเกือบหยุดเต้นไป 2-3 ครั้งในเกมนัดนี้หวังว่าโค้ชจะแก้ไขจุดนี้พร้อมด้วยผู้เล่นอีก3คนที่เข้ามาเสริมทีม ต้องยอมรับว่าพวกเขาต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณของการต่อสู้ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม U23 ในวงเล็บ U21 มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขียนไว้สั้นๆว่าขอแสดงความยินดีกับพวกคุณที่ได้เป็นนักรบดาวทองอย่างแท้จริง มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้บอกว่าบางทีถ้าเราเจอพวกเขาในนัดชิงพวกเราอาจจะแพ้ก็ได้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่า นี่เป็นทีมที่ดูดีมีอนาคตพวกเขากล้าครองบอลอย่างมั่นใจ พวกเขาไม่ทำมันอย่างอำเภอใจหรือได้ติดทีมชาติชุดใหญ่แล้วทำผิดพลาดเหมือนรุ่นพี่ มาต่อกันที่เม้นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าการซื้อเวลาด้วยการนอนเป็นเรื่องที่ไม่ดีนี่เป็นเรื่องที่น่าอายแต่เห็นได้ชัดว่าการแข่งขันการ control ฟุตบอลนั้นยังห่างไกลจากประเทศไทยมากเราชนะโดยโชคในนัดนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับท่านนี้เขาบอกว่าการนอนในสนามนั้นอาจจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายก็ได้นะ U21 ของเราดีกว่า U19 ของพวกเขาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรถ้าได้เจอกันอีกครั้งในรอบชิงชนะเลิศ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ U21 ของเราโดน U19 ของพวกเขาต้อนโชคดีแล้วที่ไม่แพ้1-3 มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้ก็ได้เข้ามาตำหนิทีมชาติเวียดนามนะครับโดยเขาบอกว่า พวกเขายังอายุน้อยๆกันอยู่เลยไม่ควรทำตัวน่าเกลียดแบบนี้ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม U23 สำหรับการเอาชนะความยากลำบากเพราะโควิด นัดนี้นักเตะเวียดนามอ่อนแอมากพวกเขามักจะส่งแบบผิดพลาดหน้าประตู การดวลกันแบบตัวต่อตัวกับผู้เล่นชาวไทยผู้เล่นชาวไทยชนะเสมอพวกเขาครองบอลไว้ดีมากซึ่งนั่นทำให้ผู้เล่นเวียดนามต้องทำฟาวล์ อย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้เล่นรุ่นเยาว์ที่จะฝึกฝนความกล้าเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันในปี 2022 มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าการชนะประเทศไทยนั้นดีที่สุด มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าชัยชนะนัดนี้สมควรแล้วคุณจะต้องลุกขึ้นอย่ากลัวเมื่อเจอไทยแลนด์ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับความคิดเห็นนี้ก็มาจากชาวเวียดนามอีกท่านหนึ่งนะครับที่ได้เข้ามาตัดพ้อถึงการแข่งขันในนัดนี้นะครับโดยเขาบอกว่า นี่คืออนาคตของฟุตบอลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือนี่คือเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับฟุตบอลภูมิภาคบางทีอีก100 ปีเราคงจะได้ไปบอลโลก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปซึ่งก็จะเป็นความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ท่านนี้เขาบอกว่าพวกคุณมีผลงานในความพยายามที่จะเอาชนะประเทศไทยด้วยสถานการณ์ที่มีกำลังคนน้อย จงชื่นชมยินดีและสนุกกับมัน และจงเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นอีก2นัด รอคอยที่จะพบกับเพื่อนบ้านเจ้ากรรมนายเวรของพวกเราอีกครั้งหนึ่งและพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรที่จะเป็นราชาแห่งอาเซียนอยู่ 23 ครับผมและนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ต่อผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนชุดอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ